you <sighs>

ของ่งเนาะก็จะนุ่เนาะใช่โบรานะก็็ก็จะไดว่าให้ระบายง้เนระบายแทนชวกลาคือการฝนเหมือนว่าฝนเล็ปลอเนาะใช่ไหมโคต